กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังชมช่อง ผมหน้ามนคนบางพานอยู่ในณขณะนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับ วันนี้มี <laughs> เมนู ง่ายๆนะครับ วันนี้เป็น ผมไปซื้อกุ้งมานะครับ ก็ได้ไปทะเลมาวันนี้ก็ เลยมีเมนู ง่ายๆครับเพราะว่ามามืดแล้วทำไม่ทัน เป็นกะเพรานะครับกะเพรากุ้ง ตำพริกเกลือกระเทียมนะครับ โขลกเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้นะครับ ไปพักไว้ก่อนโขลกหยาบๆนะครับหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมาก เด็ดใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราแล้วก็เอาไป เด็ดๆนะครับ ใส่เยอะก็แล้วแต่นะครับ ชอบมากชอบน้อยแต่ผมส่วนใหญ่ผัดกะเพราผมจะใส่เยอะนะครับ ก็ที่บ้านกะเพราไม่ได้ซื้อ <laughs> มีเป็นดงเลยมันขึ้นเองนะครับกะเพราป่า เด็ด เก็บไว้ก่อนครับ เด็ดไปพักล้างให้สะอาดนะครับ แต่ กะเพรานี้ล้างแค่เม็ดทรายแหละครับ เพราะว่ามันเป็นกะเพราบ้านๆครับ มันขึ้นเองหมดนะมันขึ้นตามในสวนนะครับ เต็ม หอมดี ใส่เยอะก็หอมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ทำการลวกกุ้งนะครับ ได้กุ้งมาก็ลวกสักหน่อยหนึ่ง ให้เขา สวยซะก่อนนะครับ ลวกให้เขาตัวเขาบานที่เราผ่าไว้นะครับ จะผัดทั้งตัวก็ได้ไม่เป็นไรครับ กุ้งเยอะ ซื้อมา 4-5 กิโลเนี่ยโลวันนี้ถูกนะครับ กุ้งถูก แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มาก ตัวใหญ่มีน้อยนะครับ ได้มานี้กิโลละ120 บาทนะครับ120ไปที่ ทอดไข่ดาวนะครับ ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวไว้แต่งไว้กินกับข้าวนะครับกะเพราก็มันส่วนใหญ่มันจะคู่ไข่ดาว จะเอาไข่เยี่ยวม้ามาก็ <laughs> มันก็ไม่เข้ากันนะครับ ไข่เยี่ยวม้าไม่ได้นะครับ ต้องอีกอย่างหนึ่ง ต้องไปข้าวต้มอะไรแบบนู้นนะครับ ก็ เอาไว้แต่งจานนะครับ แต่งจานด้วยกินด้วยละ อันนี้ก็มาผัดพริกนะครับผัดพริกแกง พริกกระเทียมนะครับ ไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับผมผัด แต่ต้องเร็วนะครับผัดเร็วมากเลย เพราะกุ้งมันสุกแล้วนะครับกุ้งมันสะดุ้งน้ำแล้วครับ ผมสะดุ้งเพื่อให้เขาบานตัวเขาบานแค่นั้นเองนะครับ ส่วนน้ำซอสผัดก็จะมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซอสหอยซอสฝาเขียวนะครับ น้ำสต๊อกฟ้าไทย น้ำสต๊อกสำเร็จรูปนะครับฟ้าไทยแล้วก็มี น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำปลามาหน่อยนะครับเมนูนี้ผมเพิ่มน้ำปลานะครับ ผงชูรสเล็กน้อยนะครับน้อยจริงๆนะคือปลายช้อนเล็กๆนะครับ ใส่ใบกะเพรานะเขย่า 2-3 ทีโอเคเลยนะครับ ใส่ใบกะเพราปั๊บเร่งไฟทันทีเลยนะครับเร่งหมดแม็กเลย เขย่า 2-3 ทีจบนะครับต้องจบ เพราะไม่งั้นใบกะเพราจะเหี่ยวเกินไปไม่สวยนะครับ เราเร่งไฟเพื่อจะเร่งกลิ่นกะเพรานะครับเนี่ยเสร็จนะครับตามนี้เลย เป็นเมนูสั้นๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะมียาวๆ <laughs> ก็ได้กุ้งมาเยอะพอได้กินกุ้งกันแหละครับเพื่อนๆ ถ่ายคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มหน้ามนคนบางพานบ้างนะครับ ผมก็จะได้นำเสนอเมนูสู่ชาวโลก ต่อไปนะครับได้โชว์อาหารไทยนะครับการทำอาหารไทยให้ชาวโลกได้ชมกันนะครับ ฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แต่งจานอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าแต่งจะกินเองแค่นั้นเองมีแตงกวาแค่นั้นนะเล็กน้อยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กดถูกใจกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ตามกันให้ถึงล้านวิวสักทีเอาให้ฮา <laughs> เอาให้ฮาทั้งหน่อยนะครับ เนี่ยครับหน้าตาก็ประมาณนี้เมนูบ้านๆนะครับไม่มีอะไรมากเพราะกะเพรามันเร็วอยู่แล้วล่ะการผัดการอะไรนะครับ แต่ว่าก็พูดให้ฟังนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาผัดกันเป็นอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า มัน ผมก็มาทำโชว์แค่นั้นเองนะครับให้ชมกันว่ามีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรบ้างนะครับถ่ายคลิปนะครับอย่าลืม วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย